สวัสดีครับผมนะ วันนี้พบกับผม Crazy Korn นะครับ อยู่กับเกม Three Kingdoms Heroes of Legend เออ นะครับ สามก๊กกันแหละ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นเกม มือถือนะครับ แล้วก็ เป็นระบบเกมเป็น อาร์ พี จี เออ นะครับ แต่ก็ไม่ได้ จ๋าเจออะไรสักเท่าไหร่ อ่ะ ไปดูระบบภายในเกมกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ เข้ามาแล้วนี่ก็มี ให้ส่งให้ซื้อกันนิดนึง ไป ไปสิ ไม่เอาเว้ย <coughs> โอเค อ่า โอเคครับผม นี่ก็เป็นตัวละครที่มี นะฮะ โอเคครับผม ไป เรามาดูระบบภายในเกมกันเลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกเราไปที่ Battle เลยนะครับ ไปดูระบบการเล่น นะครับ ซึ่งก็ อ่า เราเลือกดวงเลือกด่านนะครับผม ก็ มีให้ทำภารกิจนู่นนั่นนี่นะ ให้ได้สามดาวของที่ได้ศัตรูที่เจอ นะครับ ด่านที่ผ่าน สามดาวก็ กดไอ้นี้ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ กวาดล้าง เออ นะครับผม ซึ่งก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ระบบภายใน นะครับผม โอเคก็ผมอาจจะมีนี้ลงเนื้อเรื่องนิดๆนะครับผม ใครไม่สนใจก็ skip ไปได้เลย นะครับ ตัวเกมเรามี auto มี ไอ้ นีวี่ให้นะครับ ก็คือหมายความว่าเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ต้องกดเดิน นะครับ โจมตรงโจมตีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กด skill เวลามีท่ามาแบบนี้ เห็นไหม อืม นะครับผม แต่ว่า เราสามารถ กดตัวนี้ได้เลย นะครับผม โอเคแบบไม่ได้อะไรมาก แล้วก็ auto ให้ได้ เออ นะครับ แล้วก็ อีก skill หนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของ น่าจะเป็นท่าไม้ตายนะครับผม ตรงนี้ นะครับ <coughs> พอกดไปปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้ให้เราปั๊ม ปั๊ม ปั๊มฮิตอ่ะ ปั๊มใหญ่ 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 ไง อ่ะ อะไร ประมาณนี้ ว้าวเรียบร้อย ไปบงเนื้ออัพอะไรกันไปนะครับ ก็ continue continue อะไรก็ว่ากัน อืม โอเคครับผม อะไรประมาณนั้น แล้วก็มีระบบในเรื่องของเนี่ยฮะ เก็บของรางวัลด้วย ถ้าได้สามดาวครบนู่นนั่นนี่ นะครับผม ส่วนด้านอื่นๆเราก็ กดเข้าไปเล่นปกติ นะครับ โอเค ซึ่งก็จะไม่อ่าละ หัวจะง่าย จริงๆเราเดินหลบได้นะ แบบว่าเดินหลบ skill วอตอะไรพวกเนี้ย ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเก่งๆก็ปล่อย auto ไป ง่ายสุด เออ อะไรทำนองนี้ นะครับ อะไรเราดูด้วย อืม อืม นะ เรียบร้อยไป โอเคครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันระบบเกมนะ เดี๋ยวไปดูระบบอื่นๆภายในเกมกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อืมไม่ตายให้ดูสักทีนึง มา อืม คลิกใหญ่ โอเคครับ <coughs> อะไรอะไรอะไร อ้าวผมยังไม่ได้ตีบอสเนี่ย ตีใส่ตัว ตัวเบนะ นะครับกระจอกแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยไหมหนู นี่ โอเคประมาณนี้นะ ต่อมาก็เป็นระบบ Arena นะครับซึ่งก็ ระบบสู้กันนี่แหละนะครับเราก็ทำการจัดตรงจัดทีม นะครับนี่จัดตรงจัดทีมตรงนี้ นะครับก็มีอยู่แค่สี่ตัวแค่นั้น <laughs> นะครับก็ทำการเลือกเอ่อ ทีมที่เราคิดว่าสูสีอะไรเงี้ยอย่างทีมนี้นะครับผมก็จัดไปให้ดูสักหนึ่งรอบ มา พี่กวนอูมากันเลยทีเดียวเชียว มาแล้วครับก็คือประมาณว่า น่าจะไม่ต้องทำอะไร อื้อๆไป นะครับแล้วก็ รอลุ้นลุ้นผลเอาอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้ หวือหวาอะไรมากมาย มันเป็นไปตามผลอยู่แล้วคลิกได้ไหม ก็คลิกไม่ได้ตามสูตรนะครับผม อะไรนะ แหม มันต่างกันแค่สองร้อยมันก็สู้ไม่ได้เลยร้อยกว่าๆด้วยนะ โอเคครับผม เรียบร้อยครับกับ พี วี พี ไม่ พี วี พี Arena Arena อ๋อก็ได้เป็นเศษนะครับของทองของม่วงอะไรก็ว่ากันไป โอเคครับผมส่วนระบบอื่นๆก็คงจะเป็นในเรื่องของพวก ดันเดินอะไรพวกนี้นะครับแต่มันชี้ให้ชี้ที่ฮีโร่อย่างเงี้ย โอเค อ่ะอันนี้คือระบบการอัพตัวละคร มี อ่านี้อัพดาวนะครับมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเนี่ยเศษครบก็ จัดไปได้เลยนะครับแล้วก็สามารถมา อีโว พวกนี้ได้นะครับโดยหาเศษพวก ตามด่าน เออนะครับผมมันก็จะบอกว่าอยู่ด่านไหนนะครับผมวันนี้มันยังล็อกอยู่นะ ก็ยังหาไม่ได้ส่วนนี้เป็นเรื่องของการอัพเลเวล นะครับก็ไปหาวัตถุดิบได้ที่ด่านนั้นๆเออนะครับนี่อัปเกรดไหม อัปเกรดไหมไม่มีนะครับผมตามนี้ โอเคครับผม ต่อมา อันนี้คืออะไรเอ่ย Hero Star นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันกด Active ไปน่าจะเพิ่มค่า status ทั้งทีมนะ All Hero All Hero ด้วย เออนะครับผม ส่วนกันต่อมาก็คือเป็นในเรื่องของระบบ กาชาปองอ่ะเปิดให้ดูเลย ง่ายๆแบบนี้ <laughs> วิ่งเนี่ยเป็นเศษเป็นอะไรพวกนี้นะครับอีกทีนึง เรียบร้อย นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ ดูดี เฮ้ย มาเป็นตัวละครเลยวะ นะ เป็นสาย support นะฮะ โอเคเลย นะครับผม แล้วก็ <coughs> เนี่ยมันมี active หลายอย่างนะครับ ที่ที่ที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เรามี ฮีโร่ ประมาณห้าตัวละ ก็ น้องคนนี้น่าจะเก่งกว่า นะครับ อ่านี่มามี อีโว ให้ดูเลยเนี่ยกดไปปุ๊บ ก็ อีโว ง่ายๆนะครับผม ชวิง นี่ บวกสองไป นะครับ เรียบร้อย ส่วน skill ก็สามารถอัพได้นะครับผมก็ตามเลเวลเลเวลกันไป <coughs> นี่อัปเกรด นะครับ skill ก็อัดไปตามเลเวล อะไรประมาณนั้น นะครับผม โอเค น่าจะหมดแล้วในเรื่องของฮีโร่ นะครับ เมื่อกี้มันแนะนำเนาะเดี๋ยวเรา อ่ะไล่มาเลยแล้วกัน นี่ อันนี้เป็นกาชาก็ให้ดูไปแล้ว นะครับ แล้วก็เป็น ในเรื่องของ formation นะครับ สามารถใส่อาวุธ <coughs> แล้วก็ enchant all ไปได้เลย แบบนี้ อ๋อไปไง เจ้าปะล่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเกมนี้แบบกดอัปเกรดให้ตัวละครเก่งๆเป็นพอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง เปลี่ยนตัวละครนิดนึง จัดทีมตรงไหนวะ โอ้มันมีให้ใส่ ผู้ช่วยเหลือด้วยนะเนี่ย อ่านี่เราอัปเกรดตัวนี้ก่อน อืมไม่มีของซะแล้วโอเคตามนั้น <laughs> ต่อมาอันนี้เป็นฮีโร่นะ backpack ก็คือของ อ่าของเรานี่แหละนะครับ อืมก็ประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้คืออะไรอ๋อ hero star เมื่อกี้นี่เองก็เพิ่มเพิ่มพลัง นะครับ ส่วน arena ก็มีในหลากหลายนะ มี world boss ด้วย นะครับ มีอะไรให้เล่นเยอะแยะเลย นะครับ ซึ่งก็ต้อง เลเวลเยอะพอสมควรนะครับ ก็มาลองเล่นกันดู challenge ก็เช่นเดียวกันครับ เอาไว้หาพวกเศษหาพวก อุปกรณ์นะครับ มาทำการอัปเกรดตัวละคร อะไรทำนองนี้ นะครับผมส่วนด้านบนก็จะเป็นพวก อีเวนต์ต่างๆ เอาง่ายๆแล้วกัน ประมาณนี้แหละ นะครับ รวบเพื่อนเกมนี้มีไหมอ่ามีนี่ไง friend ครับผม หาเพื่อนตรงไหน นี่ <coughs> add ไปเลย วิ่ง add ออไปเลยก็ได้ครับ ง่ายๆ ระบบเพื่อนเกมนี้ก็ไม่ได้มีอะไร ส่วนนี้ก็เป็นอีเมลเรายังไม่ได้รับเลย โอเค อะไรทำนองนี้ อ่ะ ก็น่าจะราวๆนี้แหละ นะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก พอเลเวลสิบสามก็จะมีการปลดล็อกนี่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ลองมาเล่นกันดูแล้วกัน นะครับผม ส่วนการ setting เกมนี้ก็มีแค่นี้ นะครับ นี่ high ก็ประมาณนี้ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผม ไม่มี ไม่มีให้กดว่ะ ลายของนั่นแน่ โอเคครับ ไปละ